เป็นเป็นเพลงร็อกอนิเมะที่ผมแนะนำให้ฟังแต่ไม่แนะนำให้ฟังตอนขับรถเหมือนกัน
อ๋อฟังบ่อยฟังบ่อยอันนี้ฟังบ่อยจริง
แต่ต้องเป็นเวอร์ชันนี้นะเป็นเวอร์ชันที่แบบสุดสุดแล้ว
อืม เป็นหนึ่งในเพลงที่เจอเยอะมากอ่ะ ในแง่ของการเอามาใช้แบบเป็นมีมก็มี
อืม
อารมณ์ประมาณว่าแบบว่า อะไรที่มันแลดูแบบเหนือพลังแบบเหนือเหนือกว่าคนอื่นมากๆจัดๆอะไรเงี้ยจะเป็นเพลงนี้
อืม อ่าทีนี้พี่ไปเพลงต่อไปเลยก็ได้เพลงเนี้ย
อืม
ผมอยากจะบอกว่า วงนี้มีกิมมิกมาก คุ้นเพลงนี้ไหมพี่
กำลังฟังอยู่
พี่อย่าไปดูคำใบ้ข้างๆนะ
ยังไม่เห็นนะดิ เราไปช่วงแบบโซโล่เริ่มต้นเนี่ยเลย คุ้นๆนะแต่จำไม่ได้ว่าเรื่องอะไร
เพลงนี้เป็นเพลงมาจากนารูโตะเป็น opening สองสามมั้งผมจำไม่ได้
อ๋อ
opening ที่เท่าไหร่
เออใช่ใช่ใช่จริงด้วย
อ่าเนี่ยคำใบ้อยู่เนี่ยตรงนี้เลยทีนี้พี่เห็นคนร้องไหม
อืมทำไม
พี่คิดว่าคนไหนเป็นคนร้อง
คนทางขวาสุดปะให้เดา
คนที่ใส่แว่นใช่ไหม
เออใช่เดา
ใช่
ถูกด้วยเว้ย
แล้วประเด็นคือแบบจริงๆอ่ะเพลงเนี้ยมันมี เอ็ม วี นะ ตอนแรกมี เอ็ม วี แต่แม่งสึกติดลิขสิทธิ์ไปแล้วซึ่งผมได้ทันดูอยู่ มันน่าจะเป็นอันนี้ปะอ่าพี่ลองเปิดอันนี้ดูอ๋อพี่ยังเป็น
<laughs> อ้าว
host อยู่
ใช่
อ่าไม่ใช่ไม่ใช่ เอ็ม วี นี้แต่ เอ็ม วี นี้สื่ออารมณ์ได้อยู่ คืออีคนร้องอ่ะ
อ๋อ
ประวัติคือแม่งเป็นเด็กเนิร์ดเหมือนกันพี่ แล้วมาทำเพลงวงล็อกเป็นนักร้องนำ
อ๋อเด็ดเค
แล้วดูเสียงอันนี้เสียงเสียงแกยังไม่ใส่สุดนะแต่ฟัง ฟังแบบเวอร์ชันข้างบนใช่ไหมที่เปิดก่อนนะเนี่ย เสียงเป็นไงอ่ะอันนี้น่าเป็นเวอร์ชันแรกๆที่เขาทำ
อืม อ
เสียงที่ยังไม่ใส่สุดมาก
ืม
คือเอาง่ายอิม
มัน มันผสมันมันจะว่าเดี๋ยวมันเป็นโทนนุ่มๆอยู่อ่ะ เออแต่มันก็จะแบบว่ามีความแบบเสียงแหบนิดๆที่จะไปโชว์เทิงล็อกได้อยู่
ใช่ ซึ่งจริงๆอ่ะ
อะ
แบบเวอร์ชั่นที่มันเป็นล็อกแล้วอ่ะก็คือเวอร์ชันข้างบนพี่คือเหมือนเขาก็พยายามพิสูจน์ตัวเองในเสียงล็อกเหมือนกันคือเป็นวงที่แบบผมไม่รู้ผมไม่ได้ไปสืบประวัติหรือขนาดนั้นแต่เท่าที่รู้คือนักร้องนำอ่ะเขาเป็นเด็กเนิร์ดคนหนึ่งเหมือนอารมณ์บกจีเลยพี่
อืมอืม
ที่เขาปูมาส่วนใหญ่เพลงล็อกในญี่ปุ่นวงล็อกในญี่ปุ่นจะเป็นเด็กที่เป็นเด็กเนิร์ดบ้างเป็นเด็ก introvert บ้างอะไรเงี้ย
อืมอืม
ซึ่งวงนี้ก็เป็นตัวอย่างตัวอย่างหนึ่งที่เป็นวงล็อกที่ประกอบเพลงอนิเมะหลายเรื่องมาก ไม่แพ้ลิซ่าเลย แต่ว่าช่วงนี้แกไม่ทำออกมาแล้ว
อืม
แกครองยกหนึ่งเลย คือในในนารูโตะ เกือบครึ่งอ่ะเป็นเพลงของแก ทั้งนั้นอ่ะ
รู้สึกได้เลยว่าแบบว่าไม่กักก็คือปกติเวลาทำ เอ็ม วี อ่ะมันจะแบบมีความทำให้มันเท่อะ get ปะ แต่นี่คือเขาเขาไม่ไม่ไม่กักว่าจะต้องเท่อะคือแบบเอาสุดอะแบบว่าลองลองด้วยท่าทางแบบไหนก็คือลองท่าทางแบบนั้นเลย
อืม ใช่ คือ เอ็ม ใช่ คือ เอ็ม วี ของเขาทุกเพลงที่ผมไปดูมา เขาเน้นเลียวหมด
เออ
คือเหมือนโชว์ว่า
เออ
กูอ่ะ กูเป็นเด็กเนิร์ดคนที่กูอยากร้องเพลงร็อกให้ได้อะ
เออ เออ
แล้วระบายในสิ่งที่ตัวเองมีออกมา แล้วเพลงทุกเพลงอ่ะแม่งเนื้อหากินใจหมดไม่ได้ร็อกจ๋าขนาดนั้นแต่ออกมาให้มันร็อกแบบ heavy ได้
อืมอืมใส่สุดจัด <laughs>
แต่แต่แต่อันเนี้ยยังไม่สุดเท่าไหร่ที่ที่ผมบอกมันจะมี เอ็ม วี หนึ่งที่แม่งสึกติดลิขสิทธิ์ไปแล้วอ่ะ
อืม
มันเปิดหาไม่ได้ ซึ่งอันนั้นอ่ะใส่สุดกว่านี้อีกเยอะมากเลยพี่แล้วเสียงเป็นเสียงไม่ได้นุ่มแบบนี้นะเสียงล็อกไปเลยเสียงล็อกแล้วอ่ะ
อ๋อ
เออ
นะก็ธรรมดาคนเรามันก็อัปเกรดขึ้นไปเรื่อย
ใช่ผมเลยบอกว่าเพลงนี้เป็น คือวงเนี้ยผมอยากให้ไปติดตามถ้าใครชอบเพลงร็อกนะเป็นแบบวง ยกนิ้วให้เลยอ่ะเพลงเป็นวงหนึ่งเลย มีเพลงไหนอีกเนาะในความทรงจำพี่มีอีกพี่มีไหมผมรู้สึกผมโชว์มาเยอะมากเลย
ๆอือฮึ ก็มีแหละแต่ไม่ได้ list มามากขนาดนั้นเพลงที่ฟังบ่อยที่สุดจะเป็นของอนิเมะเรื่องโซ e เตอร์
อืมมีหน้าล่ะ
ใช่
ทำไมเห็นแค่ชื่อก็นึกออก
ใช่ รู้หมดอ่ะ
มันเลยไม่ค่อยเซอร์ไพรส์
เออรู้หมดเลยโซ e เตอร์อะ
เพราะตอนแรกผมผมจะเซอร์ไพรส์แล้วไม่สึกหลุดไง
<laughs>
สึกหลุดอันหนึ่งแล้วมันไม่หลุดอันหนึ่งด้วยโคตรเซ็งเลย
เห็นเพิ่มปุ๊บก็รู้ทันทีอ่ะ